คลิปที่สามนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ดทับสิบเอ็ด หกเจ็ด นะครับ การสวดครั้งที่เจ็ดนะครับ บทที่เจ็ดถึงบทที่สิบเอ็ดนะครับ สวดสามจบนะครับ ครั้งที่หนึ่ง บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุญญสัพธังมะ สาสถิ สัทธาเทวนุสานัง พุทโธภควันติ บทที่แปดนะครับ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะระนิโก ปัจจะตังเวทิตโกวินยูหีติ บทที่แปด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ส ยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิจังจตาริปุริสยุคา อปุริสคุคาลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ขะอินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขปกังโลกัสสาติ บทที่สิบนะครับ จินดามณีปิยมันตัง จินดามณีปิยมันตัง ยะสัทธาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โออะหังปัต โพตัญจะมหาราชาตะวังโปสะทุโนทีปัง กาลาเทโวสุโป เสธิกิติเทโวเยสโก ปัชชะ ทะสมิงกิเนวาทะตาปิยังกันตัง สาลิปุโตภวันตุเมสิลาภังชะนาเย มะมะนีจินดาปิยังจะระนังสัพเพชะนาพะหูชะนาปิยะมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักวา สักกะตะวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมะมังวะลัง อิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะ โสทินาสัน นะสันตุปัทถวา สัพเพสุขาวูปะ สะเมตุเต สักวาธัมมรัตนังโอสถัง อุตตมะวะลังปะริ ลาหูปะสะมานังธัมมะเตเช โสทินา นิสสันตุปัทถวา สัพเพเวยาวูปะละเมตุเต สักวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมะวะรังอานุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นิสสันตุปัทถวาสัพเพ โลคาวู ปะสะเมตุเต รอบสองบทที่เจ็ดถึงบทที่สิบเอ็ด บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุณฑธัมมาสาสถิ สัทธเทวานุ มนุสานังพุทโธภควังเต บทที่แปดธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากานิโก เอหิปติโก โอปะละนิโก ปัจจะตังเวทิตโพเวนโยหิติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสนุคาอับทุปุริปุขลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ขะหินายโย อัญชลีกาลนิโย อุอนุตตรังปุญญะเขปกังโลกาสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยมันตัง จินดามณีปิยมันตังยะสะทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันตะมหาราชาตะวันมะโปสะทุ โนทีปัง กาเลเทโวสุโบเสติกิจิเทโวเยสโกปัจฉะทะสมิงกินนาเว เนวาทะตะปิยังกันตังสาลิปุโตภควันตุเตสิลาภัง ชะนายะ เนมะนิจินดาปิยะทะตะละ สัพเพชนา พะหุนาปิยะมะมะ บทที่สิบ สักวาตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมะวะรัง อิตังเทวะมะนุสานัง พุทธเตเชนะโสธินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพสุขาวูปะสะเมตุเต สักวาธัมมะรัตนังโอสถัง อุตตมังวะรังปะริภาหูปะสะมะนังธัมมะเตเชนะ โสธินาสัน นิสสันตุปัทถวาสัพเพพยะวูปะ วะเมตุเต สักวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมะวะรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะ โสธินาสัน นิสสันตุปัทถวาสัพเพโลวูปะสะเมตุเต บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดรอบสาม บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุญญะ ปุญญะสะธัมมะสาสถิสัทธาเวระ มนุสานังพุทโธภควังติ บทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมโม สันทิติโก อกานิโก เอหิปัสสิโก โอปะนิโก ปัจจะตังเวทิตโพวินโยหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจัตปุริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ขาหินายโย อัญชลีกาลนิโย อนุตตรังปุญญะเขตังโลกัสสติ บทที่สิบจินดามณีปิยมันตัง จินดามณีปิยมันตังยะ สังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพ ตัญจะมหาราชาตะวะมังโปสะถุโนทีปังเกเรโยสุโป เยติ กิจิเทโวเยสักโก ปัญชังทัสมิงคิงเนวาทะตาปิยังกันตะปาลิปุโตภควันตุเมสิลาภังชะนายะมะนีจินดาปิ ยังจะทะนะสัพเพชนาพหูชนาปิยะมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักวาสักวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมะวะรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินาสันนิสันตุปัทวาสัพเพสุขา วูปะสะเมตุเตสกวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมะวะรังปะริภาหูปะสะมะนังธัมมเตนะโสทินา นิสันตุปัทวาสัพเพ เพยะวูปะสะเมตุเตสกวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวะรังอานุเนยังปาหุเนยัง สังสะเตเชโสทินา นิ สันตุปัทวาสัพเพโลคาวู ปะสะเมตุเต บทที่สิบสองชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธา เชตวามาลังสวาหะหนังจตุสะจาสะพังละสังเยปิวิงสุนาราสภา ตังหังกะลาทะโยพุทธา อัฏฐวีสติ นายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัต ถะเกเตมุนิสลาสีเสปติทิโถไมหังพุทโธธัมโมทวิโลเจนะสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพะกุ ทุนากะโล หะทะเยเมอนุ ทุโลสาลิปุโตจักขะขิเนโกทะโยปิทิภะคะสมิงโมคะ นาลาโนจะวามะเก ทะขิเนสะวะเนไมหังอาสุอานังทะลาหุโลกัปสะโป กะมหานาโม อุภาสูวามะโสตะเก เกสะโกปิทิภะขะสมิงสุริยวะจะภะกะโล นิสิโนสิริสันปันโนโสทิโตมุนิปุคาโวกุมาละกะโป ถาโลมะเหสีจิตะ วาทะโกโส ไมหัง วาทะเนนิจะปะติฏฐาสิคุณากะโร ปุณโณ อะคุลิ มาโล จะ อุปาลี นันทสีวลี เถราปัจจะอิมา ชาตาอะลาเตติละกามะมะ เสลาสีติมหาเถราชิชิว ติวาชินาสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตะวันโต ชิโนระสา ชะลันตาสีละเต เชนะ อังคามุคาสุสันติตา ระตะนัง ปุระโต อาสิ ทักขิเณ เมตะสุตะรัง ทะชะคัง ปะจะโต อาสิ วาเม อังคุลิมาละกัง ขันธะโมระปะริตะกะ อาตะนาติยะสุตะกัง อากาเส ชะนะนัง อาสิเสสาปากาละสันทิตา ชินานา นาวาระสันตุตา สัพพะ ปากาละละกะตาวาตะปิตาทะสัญชา ชาตา พาหิระมะตุปะทวา อะเสสาวินายังยันตุ อะนันตะ จินะเตชะสา วะสะโตเมสะกิเจนะ สัทธะสัพพุทธะปะชะเยชินะปะชะละมะชะหิ วิหะรันตะมะหีตะเล สะทาปาเลตุ มังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโต สุขุโตสุ รักโขชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตัญโย สัทธมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปะชะเลติ บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหสหพินิมมิตสานุทันตัง คีเมฆลังอุทิตโคภัตเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาทิตบามุนินโท ตันเตตสาภาวตุเตชยมังคลามิ มาลาทิเลกะมะวิโชทิตพัมพลันติ โหรันปะนาภะวะกะมะขะมะถังทะยะขัง ขันตีสุทะตะวินาทิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นาคาคิริง คะชะวะรัง อะติมังทะภูตัง ทะวะขิจักกะมะสะนีวะ สุทารุณังตัง เมตังปุสะเกวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ อุคิตะขะ คะมะติหะทะสุทารุณังตัง ทาวินติโยทะนะปะทังคุลิมาละวันตัง อินทีภิคังขะตะมะโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ กัตวานะกะทะมุทะลัง อิวะ คัพภินียา จิตจายะพุทธวะจะนะ ชะนากายามะเน สันเตนะโสมะวิธีนา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ สัจจะวิหายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุ วาทาธิปิ โลปิตะมะนัง อะธิทันทะภูตัง ปัญญาปะทีวะปะ ชะลีโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะพุทธคังวิสุ ทัง มะหิงลิมะหิทะ ทิง ปุเตนะ พะละภุชะเนนะ ทะมาปะยันโต อิ ปะเทสะวิลินา ทิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ หุทาหะ ทิถะภุชะเคนะ พุทธังทะ หัตหัตถัง พรหมังวิสุสุธิมิธิภะกาภิธานัง ยาคาคะเทนะ วิธีนา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธยะ ชะยะมังคะลังทะขะคาถาโย วาจาโนทินาทิเนสะระเตมะทันตีหิวานะเนกะวิวิธานิ ปุปปะทะวานิโมขะสุขะ อธิคะเมยะนะโร สันปะโยมหาการุกิโกนาโถหิตายะสัพพะทานินางปูเรวาปาละมีสัพ พาปัตโตสัพโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวะเชนะโหตุเต ชะยะ มะคะลัง ชะยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทวิตโนเอวังตะวังชิชะโยโหสิชะยะสุชะยะมังคะเลอัปปะละชิตาปันลังเลสีเสปะทะวิโปคะเลอภิเสกาสัพพะพุทธานัง อัปภะปัตโตปะโมทติสุนะขันติสุมังคลาสุปะพะตังสุหสิตังสุขโนสุมุตะ โต จะ ลิทะพมมะจาริสุปะทะขินากายกรรมวาจากรรมังปะทะขินังปะทะขินังนะโมกัมมังปะทิทีเตปะทะขิ นาปะทะขินานิ กะตะวานะ ภะภะตะเถปะทะขิ เน ภะ วะตุสัพพะ มังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุท ธานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเตภวตุสาสัพพลังคลัง รักขันตุตาเทวตาสัพพะธัมมานุสานะทาสัทธาโสตถีภวันตุเตธัมมตุสาสัพพมังคลังรักขันตุ สัพพเทวตาสัพพะลังคานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโลทิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภะวันเตปูชิตาโสถิงกะโลเตทะวิหารมะทะเลเถลาจะมะมานะวากาจะภิกขโวสาลามิกาทานะปฏิอุสาสกาคามะจะ เทสานิคะมาจะอิสลาปัปปานุภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัพพวาสังเททะชาตาอะภะโวปะตาติกา นิยานิกังธัมมะวะรังปะทิจะเตสัพเพปิทุก ขะสะกะโรตุสังขะยะยัง ธาตุจิรังสะทังธัมโมธัมมันทะลาจะปุคะลาสังโฆโหตุสมะโควะทะ อันทยาจะหิตายะจะ อัมเหระขะตุ สัพธัมโมสัพเพปิธัมมะจาริโนวุฒิสัปปานุเนยานะธัมเมอริยปะเท เวติ เตปะสันนา โหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธ สาระเนสัมมาทารังปะเวฉันโตเกเรเทโว ปัตวะสะตุวุติภาวะยะสัจจะนังสะมิทังเนตุเมทะนิง เมตาปิตาอัคคะระจิงนิจังรักขันติปุตะกังเอวังธัมมะเนราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวตาอุโย คาถา ทุกขปตาจะนิสุขาภยัปปตาจะนิพ ยาโสกปตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวาวตาอะ อะเหหิสัมปะตังปุยะสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพเพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัพทายะสีลังรักขันตุสัพพทา เพวานิพิละตาโหตุคันฉันตุเทวตาคะตาสัพเพพุทธาภะรัตปัตตาปัจเจกานังยังยัง พะลังอรหังตานังเตเช นะ ยะขังพันธามิสัพพะโส บทที่สิบหกสุมังมุลคาถา โหตุ สัพพังสุมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ โสตถีโหตุ นิรันตรัง โหตุ สัพพัง มุมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ โสตถีโหตุ นิรันตรัง โหตุ สัพพังสุมะคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ โสตถีโหตุ นิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ วัตถุมงคลพระปิดตา ยอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ